ครับพี่น้องครับเอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮามาฝากครับพี่น้อง นี่ครับผม กำลังเกี่ยวครับ พูดครับผมกำลังเกี่ยวเกี่ยวอยู่ทางมินตกครับผม อันนี้ก็เหลืออยู่เพิ่นเขาเพิ่นเหลืออยู่งานเดียวครับ อยู่งานหนึ่งถ้าพี่ก็ ลมครับผมลม ลมนี่ก็ไม่มีน้ำเลยครับผมน้ำมันเริ่มแห้งแล้วครับผม ข้าวหอมมะลิครับสุดยอดครับผมบรรยากาศครับ เริ่มค่ำแล้วครับผมบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับผม ทางครับเป็นทางเกวียนทาง น้อยๆครับผมทางรถ กระบะรถ ไถเขาได้ครับผม ไปรถขนเขาขนหยังครับพี่น้องครับผม นี่น้ำไหลครับน้ำแซ่ครับผม ลมงามเลยครับผมลมแบบโอ้ แต่ว่าก็โอ้นี่งานนี่น้ำไหลครับ เราลอยน้ำบกง่ายแล้วครับผมทำมันตกมาอีกนี่เลี้ยวเลยนี่ ครับผม อีสานบ้านเฮาก็เป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ เขาก็ห่วงใหญ่ห่วงหน่อยปนกันไปครับผมแต่ว่าก็สิส่วนมากส่วนใหญ่ห่วง ห่วงใหญ่ครับ นี่แหละครับผมลมงามครับเป็นตะเกียวมวลครับ บ่ต้องมอบแล้วครับตะกี้นี่ เขาดำนี่ต้องเอาไม้มอบครับผม ไปตะกี้ถ้ามีไม้มอบแล้วก็เกี่ยวเขาคิดหอดบรรยากาศเก่าๆนี่ครับพี่น้องเอ้ย ความเจริญเขามากเฮ็ดให้อีหยังกับ เขาก็ถือครับผมโอ้ บ่อยากสิเว้าเลยครับผมน้ำไหล โอ้น้ำไหม ป้าพี่น้องย่างเบิ่งมือมึงนี่เกี่ยวเดียวล่ะ ค่าเกี่ยวกับแพงค่าปุ๋ยกับแพงค่าไถกับแพง เขากิโลละห้าหกบาทหนึ่งโอ้ ลำบากชาวนาเลยครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนา ได้เขางามหลายๆนึงเอามาขายเขาบ่ได้หยังเลยนี่ เบิ่งนี่แหละครับพี่น้องอู้ บรรยากาศครับพี่น้องโอ้ลมเย็นดีสบายครับเย็นลมเย็นสบาย ใครแน่อยู่อยู่ติดฟังหวยครับผม ติดหวยติดหยัง หายากครับผมพี่น้องบรรยากาศแบบนี้ มะขามครับต้นมะขามต้นเก่าแก่ครับผม มีกระท่อมนิดหน่อย เอาไว้นอน คิดหอดตะกี้นะครับนอนหน้า ปลูกแตงปลูกหยังปลูกผักปลูกหยังครับผม โอ้ สมัยสมัยนี้เปลี่ยนไป อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยครับ กระท่อมน้อยครับบรรยากาศครับ ห้อยรถมา มาขนเข่าครับผม มีน้ำเลย นะครับพี่น้องเอาบรรยากาศพี่น้องมาฝากพี่น้องนิดหน่อยครับผมกระท่อมเถียงนาน้อยครับ กระท่อมน้อย กระท่อมน้อย บรรยากาศก็ดีอยู่ครับผมโอ้ยุ่งกันหลาย กระท่อมน้อยบรรยากาศทุ่งนา ยามเย็นๆครับพี่น้องนี่ ป้ากันหลายครับผมป้าเริ่มลงหวยลงนองไปแล้วครับผม ป้าเริ่มหายไปแล้ว อืม บักบวบครับ บักเขือ ทางเขาเถียงครับบรรยากาศเถียงสุดยอดเลย เถียงสวรรค์ครับผมเถียงน้อยเถียงสวรรค์ครับว่า สวรรค์บ้านนา โฮมบักขามโฮมกระเด้าครับผมโอ้โฮมบักใหญ่เลยดิ บรรยากาศครับพี่น้องนี่ หาชมยากครับเลยนี่ครับ โอ้นี่ก็ไว้ปลูกผักเลยนี่ครับนี่ไว้ปลูกผักปลูกหยังครับผมมีสระ น้ำก็ยังไหลอยู่ที่บึงเถอะครับเขา ครับพี่น้องครับผม เหลืออยู่เอือเตอเลยครับผมทุ่งนา เออเตอเลยครับพี่น้องนี่ครับผม เอามาฝากพี่น้องเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ